ครับเช้านี้จะมาชวนกินปลาหมึกเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับผม ไม่ไม่มีการมโนนะนี่ คุณปลาหมึกนะคุณได้มานะ ที่ซื้อมาจากทะเลไอ้ซื้อมาจากไอ้ตลาดนะปลาหมึกแห้งนะ อย่ามาทอดเลยผมบอกตรงนะสุขภาพคุณไม่ดีแน่ถ้าคุณทอดกินนะ คุณเอามาถึงคุณก็มาล้างน้ำเลยครับผมเนี่ยล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำนะครับผม ขยำขยำออกล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำเลย ให้แบบว่าสะอาดมากๆให้มันแบบความเค็มมันลดลงไปนะครับผม แล้วก็มาทำอะไรรู้ป่ะ เนี่ยคุณก็ติดไฟให้มันร้อนๆนะตั้งไฟ หม้อนึ่งนะครับนี่นี่หม้อนึ่งนะครับผมนี่ เนี่ยครับ แล้วคุณจะได้ปลาหมึกที่รสชาติแปลกใหม่และอร่อยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ อร่อยกว่าทอดการทอดเยอะเลย และกินมีรสชาติดีกว่ากัน มากมายเลย ทำให้สะอาดนะครับผมขยำให้สะอาดนะขยำให้ล้างให้สะอาดเลย ล้างให้สะอาด ขยำให้แบบให้สะอาดให้มันแบบ ให้เกลือมันออกให้มั่งอะไรเนี่ย ขยำออกให้สะอาดสะอาดสะอาดเลย ครับผมเนี่ย น้ำเปิดไปเลยนะไม่ต้องไปเสียดายนะน้ำเนี่ยเปิดไว้ตลอดเลย นั่นแหละไม่ต้องไปเสียดายมันของกินเราเราทำกินให้ดีที่สุดอะ เพื่อสุขภาพนะครับผมนี่เพื่อสุขภาพโดยแท้เลยนะ ครับผมทีนี้เสร็จแล้วก็เนี่ยนะน้ำที่ตั้งไว้เนี่ยครับผม ครับเอา นึ่งเลยครับผม จะโดนหมึกนึ่งเลยนะ เนี่ยครับ อืม นึ่งไว้ นึ่งเลยครับผม นึ่งให้แบบสุกๆเลยครับผมนะ แล้วทีนี้คุณก็เอามากินนะผมมั่นใจเลยนะบอกว่า สุดยอดครับผม ครับนึ่งให้มันเดือดๆให้มันสุกๆครับผม อ่ะ นึ่งไว้ก่อนสักพัก สักประมาณสักถ้าเป็นไปได้สักสิบนาทีนะครับผม เราออกมาทานนะรสชาติคุณจะบอกว่า อร่อยอร่อยครับผม อ่ะ ใครไม่เคยทำก็ทดลองทานดูนะครับผม อันนี้ก็มีกับข้าวสองอย่างนะครับผมมีก็แกงมะลุมนะครับผมแกงมะลุมนะครับผมนี่ ใส่ปลานะ แกงมะลุมครับผมหนึ่งหม้อแล้วก็ อันนี้ก็ เอาปลาหมึกมานึ่งครับผม ผมไม่ทอดนะไม่กินน้ำมงน้ำมันนะผมไม่เอานะเกลือก็ยังไม่กินเลย เนี่ยล้างเกลือออกจนแทบ หมดอะ แล้วก็แต่มันมีความเค็มอยู่นะในตัวแล้วปลาหมึก แต่ ผมจะเอาเอาทอดเลยไหมผมไม่เอาเพราะว่าผมไม่กินน้ำมันเลย จะพยายามไม่กินน้ำมันพยายามรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดครับผมอยากกินนะแต่ไม่กินแบบทอดทอดไม่เอา เอาแบบเนี้ยล้างให้สะอาดให้มันหมดความเค็มลงไปเยอะหน่อยแล้วก็เอามานึ่ง ครับผม เสียดายวันนี้ไม่ได้เอากะเพรามาถ้ากะเพรามามีก็กะเพราลองล่างใส่ให้มันเต็มๆเลย มันจะอร่อยกว่านี้นะคิดว่านะ ลองนึ่งอีกแล้วครับเมื่อวานนี้ลองนึ่งอีกแล้วไปหนึ่งชุดก็โอเคครับผมดีมากครับผม ดีต่อสุขภาพเราด้วย ครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับบอกมาบอกพี่ๆน้องๆนะครับผมให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันแล้วกัน ผมบอกตรงนะเงินทองหามันมันมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับถ้าเรามีสุขภาพที่ดีแต่ถ้าสุขภาพเราไม่ดีแล้ว เงินทองมันก็หาไม่ได้ตามสุขภาพอะครับ ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราสุขภาพเราไม่ดีเงินทองเราจะไปหาได้ที่ไหนใครเขาจะเอาคนขี้โรคทำงานจริงไหมครับ นะครับให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพนะครับครับท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ครับแกงมะรุมนะครับน่ากินไหมครับ <laughs> อันนี้ กำลังเลยครับกำลังจะขึ้นเลยครับโอเคครับ เขาเรียกปลาหมึก ปลาหมึกนึ่งครับผม ไม่ได้สดใหม่จากเลยนะสดใหม่จากตลาดครับผม ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับผมขอให้ท่านโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยที่เข้ามาติดตามผม เดี๋ยวผมจะไปติดตามท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม